เพื่อนๆมาดูท่อซาเวียนะครับท่อที่โคตรลั่นนะครับของ เอ็ม พี ศูนย์ เก้า นะ อ่ะเอาเลยช้าง รถกดดัง นะ อะไรนะ อ่ะลองมาลองมา
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับเจออีกแล้วนะครับน้องช้างไรเดอร์วันนี้มาทำอะไรนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาถอดครอบถังนะฮะไป wrap สติกเกอร์เหมือนเดิม
แรปโยเหรอแรปโยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไอ้ยับสีดำนี่แหละดำได้
โอ้โหมึงกลับมาอีกแล้วสายโบ๊ะบะนะครับ นี่นะครับเอาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ mt ศูนย์ เก้า ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นไง
เหมือนเดิมฮะดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ประจำวันเป็นไง
เหมือนเดิมฮะด
เหมือนเดิม
ีเหมือนเดิมนะ
ดีเหมือนเดิมเพิ่มเติม
ใช่ฮะยางหลังหมดแล้ว <laughs> สะพานจะเกลี้ยงแล้วฮะ
ไหน นี่นะครับ อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกนิดนึงเฮ้ยมันไม่นิ่มว่ะซังเฮ้ยเองรัดมาทางไหนวะทำไมไม่ใส่หมวกน็อกอยู่ใกล้ๆเหรอ
ได้ ได้นิดนึง ครับพี่ ผมให้แฟนขับรถมาพี่ ผมขับรถยนต์ตามมันมา
เอาแฟนขับรถคันนี้มา
ใช่ครับให้แฟนขับมา
แล้วหมวกกันน็อกไม่ใส่อ่ะ
ไม่เจ้าตัวคนขับอยู่นู่นพี่นู่นน่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งรอพี่มันมันกลับรถไม่เป็น
เอ้าไม่รอนี่ก็ได้ เหรอ
<laughs> ใช่พี่
อ๋อมีมีมีอัปเดตของของแต่งไหมช้างอัปเดตของแต่งไหม
อันนี้ให้มามาจอดทิ้ง ไม่มีที่มีแต่กันสะบัดเหมือนเดิมที่เปลี่ยนมานี่แหละ
มาชิส
มาติดเหมือนเดิมฮะ
มาชิสของแท้นะฮะ นี่นะครับ
ใช่ครับเหมือนเดิม
ก็อัปเดตเหมือนเดิมนะครับโอ้เจอคนดังเจอคนดังเจอคนดังในช่อง
ใช่ไหม
Nick แอล เอ็ม Rider นี่เขานี่คลิปเขาทะลุห้าหมื่นแล้วตอนนี้
อ๋อขอบคุณทุกคนมากนะครับผมนะฮะ
นะครับ เอ อนะครับที่ใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับเอามีเพจด้วยเอาฝากเพจดิเออ หลายครั้งแล้วเพจที่เอง
อ๋อ live live stream เกมอยู่ฮะอ่าเป็นช้างบอลชอนไลท์นะฮะ
stream เออ stream อืมเล่นเกมอะไร
ใช่ เอส เอฟ พี่
ฮะ
เอส เอฟ Special Force นะฮะใช
เอส เอฟ อ๋อนี่นะครั่บน้องๆคนไหนที่จะไปติดตามพี่เขานะครับเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ถามว่าพี่เขามีช่องไหมกูว่าหาช่องอะไรวะ
เล่นแต่เกม <laughs> ใช่ครับ
เออมีแต่เกมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ตัวไอไว้ให้เรากันนะครับ
โอเค
นี่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม